Steal from the rich and give to the poor. No more ties and chains to hold me down. Learned of a power deep within. Newfound strength and vision guide the way. Every single fallen enemy. Another step towards breathing free and easily. The eleventh hour we have left behind. For a very long time, a very, very long time.
ก็สวัสดีอีกครั้งนะ เมื่อกี้นี้ก็อัดไปแล้ว <laughs> แบบต่อเนื่องเลยฮะ ผมไปเช็คไดไหมเฉยที่ผมต้องเป็นช่วงๆก็คือเพื่อไปเช็คไดฮะ เพื่อจะเกิดปรากฏการณ์อย่างว่า คึบอ๋อ โอ้โห กล่องมันมันเยอะอย่างนี้วะ ลองขึ้นไปแป๊บ อันนี้ก็เป็น พบกับผมนะฮะ เอ้ย TheOldTV นะก็อยู่ในเกม Rocketbirds Hardboiled Chicken นะ ต้มไก่นะ ผมก็ไปแปลใน Translate นะ โอ้ยโอ้ย มันเลย ต้องลงไปทีละอันเนี่ยนะ เอา อื่นเลยชีวิต เอา จะเอาไงกับมันดี ไม่เป็นไร ลองลากกล่องไปฝั่ง เออ แล้วก็ ลากไปได้แค่สองกล่องนะ นี่ ไอสัตว์เอ้ย ไปได้แค่สองกล่องอะ เอาไปเยอะ ผมเผื่อไว้เฉย จริงๆมันก็ไม่น่าจะใช่หรอกนะ สุดยอด กูรู้แหละ ประเด็นไม่ใช่เหรอครับ มันให้ต่อกันเป็นชั้น เออ ก็สิ้นเรื่อง เอาทะลุเลย เออ เก่งกว่าหมานิดนึงเลยกู เยี่ยมเยี่ยมต้องอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออ เอามันต้องมีสามกล่อง ไม่เป็นไรผมไม่เครียด หรือจะเครียดดีวะ เอาลืมขึ้นไป ชีวิตกูชีวิตกูอ้าวปาบีเล่นเพเดนี่ ไม่เป็นไรผมไม่เกี่ยว เดี๋ยวแคสเกมนี้จบว่าไปเล่นกับเขาแล้วนะครับบอกแล้วเป็นไงล่ะสังคมเกมแท้ มันมีแต่ของแท้คุณก็จะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด เอากูไม่ได้ขึ้นไป อ๋อระบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย พร้อมนะ โอ้ยโอ้ยกูไม่ได้ขึ้นไปไอ้สัตว์เออ คุณบีปกติเขาจะโทรมานะแต่เขารู้ว่าผมแคสเกมนี้อยู่อะเพราะผมเห็นผมเล่นเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นบ่อย ถ้าไม่แคสผมก็จะ โอ้โหเฮ้ยกูต้องลงไปแล้วเนี่ย กูสงสัยกูสงสัยจริงเลย เออ ก็มาอ้าว เออ โอเคยัง ไอสัตว์มึนตั้งนาน สมองสมองกูไปหมดแล้ว เพราะเกมนี้เนี่ย เฮ้ยตัวละครกูเมื่อยเลยเห็นไหม อ้าวต้องกดอีกรอบ ฮึบฮึบซึบซึบซึบ เออเก่งกว่าหมานิดนึงเลยกู เฮ้ยน่าลองว่ะตัวนี้มันจะเป็นยังไงวะ อ้าวปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ ไงไอ้หำเอ้ย ไอ้หำ ฮะมึงหลบมึงหลบเหรอมึงหลบเหรอ เดี๋ยวให้พี่แกเคลียร์ทางก่อน ขึ้นโอ๊ย ไม่ทัน ไม่ทันไม่ไม่ทันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจ๋งมากไอ้หนู กระสุนกูหมดได้ไงเนี่ย โอ้ชีวิต มีอะไรตั้งเยอะแยะ เกิดแก่เจ็บตาย อีลิปเพนกวิน เดินไป เจ้าเพนกวินปกติก็แค่เดินไปธรรมดานะมันต้องอย่างเรานี่ หืม ดูดีชะมัดเลยเนี่ย ที่ได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักแบบนี้ มันช่างน่ารักหมวกก็น่ารัก อะไรของมันเนี่ยแล้วก็มีปืนใหญ่ๆอ๋อพวกเพนกวินสีเทาอ่ะ เป็นตัวอันตรายสำหรับผมนะ หมวก กับงานชั้น อะไรของมึงเนี่ยมึงบ่นอะไรมึงต้องการจะสื่ออะไรให้สังคมได้รับรู้ ไม่ใช่ตัวนี้นะไอตัวเนี่ยด้านล่างเนี่ย อ้าวแล้วกูจะเก็บพยาบาลทำเตี่ยอะไรวะ โอ้ยกลับมาที่เดิมเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละมั้ง ขึ้นไปอ่ะอ่ะอ่ะจะอ่ะอ่ะเอาเอา โอ้ย นี่กูต้องขึ้นไปอีกแล้วเหรอเนี่ย เพื่อความง่ายๆผมไม่อยากลากกล่องนะจริงๆ จริงๆไม่อยากลากกล่องเลย ผมต้องไปซับเวย์อีกแล้วเฮ้ยหรือทางนี้ได้วะ น่ะได้นี่หว่าไอสัตว์ กูว่าหมื่นตั้งนาน เราก็ต้องไปตรงนี้สิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอ้ไม่น่าเก็บพยาบาลไปเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เขียดเอ้ยก่อนอื่นก่อนอื่น อ้าวประตูเปิดแล้วนี่ อะไรก่อนโอ้เดี๋ยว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  ลองดูรูปนี้สิครับ ไอ้เหี้ยแฟนเพนกวินเป็นคนอ่ะ ไอ้ เอ้ย เฮ้ยขึ้นไม่ได้ผมต้องขึ้นลิฟต์สิ อ้าว อ๋อเฮ้ยเฮ้ยถ้าเป็นเซ็นป้าย เป็นเหมือนกับ อ๋อกูรู้แหละ มันคือเอิมเอิมเออเออจะเอา มันคือเป็นเหมือนกับ safe chamber อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้นะ ขึ้นไปเดี๋ยว เพื่อความ อย่างว่านะ มึงต้องการอะไรจากกู กูเก็ตละกูเก็ตละ ไอสัตว์ ขึ้นไปก่อนพะยะค่ะ แล้วก็ อืม เออชนชน ฮึบ ได้ปะวะ มันจะไม่ได้นะ รู้แหละ ไอสัตว์กูไม่ได้จะทำอย่างนี้ ฮึบเออดีกว่าหมานิดนึง แต่กูเป็นไก่นี่ โอเค โอเคยัง โอ้ย ลงมาดีกว่า ผมคิดว่ามันจะโอ๊ย แบบนี้จะยาวนะ ยาวไปยาวไป ก็ไม่มีอะไรนี่ เออ อ้าว อ้าว อะไรของมึง มึงต้องการจะสื่ออะไร ก็โง่เหมือนกันนะ ผมไม่น่าโง่เลย ประเด็นมันคือให้เราทำอีก เออเอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เป็นไร ถึงไม่ใช่ก็เถอะ เออ ทางลัด ฉลาดเว้ย ฉลาดเว้ย จริงๆผมไม่ได้คิดนะ เรื่องทางลัดอะไรเนี่ย เก็บกระสุนกัน เอา เก็บสิ อ๋อ กล่องคงจะขึ้นไปนะ ขึ้นด้วย ฮึบ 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 เอา โอ้ เป็นระบบอัตโนมัตินี่เอง อืม โอเค กูเก็ตละเกมนี้ ตอนแรกมันก็ดูเผินๆนะ เพลงมันมัน พอ โอ้ ถ้าคุณจะเล่นผ่านนะ ต้องไปเปิด YouTube ดูแล้วแหละ ถ้าอยากจะผ่านไวๆ เออ ไม่ได้ โอ้ อีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่ง เยี่ยมไหมล่ะ เยี่ยมไหมล่ะมึง มันจะเยี่ยมเกินไปแล้ว อีกกล่องนึงเนี่ย เกินไปไหม ไอ้สัส อ้าวไวอีก อ้าว ไปแดกอะไรมา เออ อึช ฮึบ เออ เก่งกว่าไก่นิดนึง คราวนี้ไม่เก่งกว่าหมาแล้ว กิ้งดีกว่า อยากเวียนเวียนหัวเล่น เวียนหัวเล่น โอ้ คุณจะไปเล่นเพเด อ้าว ไอสัตว์ เพื่อความสะดวก ผมคิดว่าผมจะ อ่ะนะ จะไปทางนี้ เพราะว่าผมจะต้องไปดันกล่อง โอเคนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ฮึบ อืม ผมจะต้องไปดันกล่องอีกทอดหนึ่งอ่ะ จะทอดซ้ำๆอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเป็นมะเร็งก่อน เออ เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วโก เออ เออ มันต้องอย่างนี้ What the อะไรวะเนี่ย เป็นไงล่ะอู้ เราต้องไปเอากล่องมาให้พี่พี่ไก่เรานะ A b o s s y Furbus something like that อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด หืม หืมโพ่ง โอเค ตอนนี้ก็ chapter สิบสองน่าจะอยู่ใกล้ๆนะแม่น้ำนะ Bring and Half สะพานแล้วก็ครึ่งหนึ่งเหรอ Half Life ก็คือครึ่งหนึ่งของชีวิตนะฮะ ผมจากที่ผมเรียนเคมี and ดาราศาสตร์มา Half Life คือครึ่งชีวิตนะฮะ Half ก็แปลว่าครึ่ง Life สะพาน ใช่ป่าวะ หรือว่าบินบิงวะ เออ ช่างมัน ก็ขอจบ part ที่หก เจ็ด แปดเพียงเท่านี้ผมลืมแล้วฮะ ผมอยากจะเล่น Payday เดี๋ยวดูแป๊บ ไอสัตว์ไม่ชวนกูเลยไอ้เหี้ย ก็ bye bye นะฮะ แล้วเจอกัน part หน้ากับ chapter สิบสองนะฮะ